มครับ โอ้ย ไม่คิดจะช่วยอะไรเลยเหรอ
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้โอ้ นั่งลง
เนี่ย
มีลิขสิทธิ์
ยืมแป๊บ
มีลิขสิทธิ์
อ้าว พูดไม่รู้ไม่รู้ไม่ขอลิขสิทธิ์ก่อนแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ วิธีการปราบผู้มีอิทธิพลของท่านชาเทียมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าดูออกโบราณไปหน่อยเขาใช้วิธีอะไรเขาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านประธานไป list รายชื่อใครที่มีอิทธิพลอยู่ในท้องถิ่นในท้องที่ ใส่บัญชีหนังหมาเนี่ยนะครับมาให้ท่านชาเทียม ปรากฏนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ได้มา805ชื่อ
โอ้เยอะมากครับ
มีอยู่2กลุ่ม กลุ่มสีแดงคือ180ชื่อเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลในพื้นที่อยู่จริง พวกนี้คือกำลัง active อยู่ในพื้นที่คือกำลังอาละวาดแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มสีเหลืองเมื่อกี้กลุ่มสีแดงท่านประธานกลุ่มสีเหลืองเนี่ยมีอีก625คนอันเนี้ยไม่ค่อย มีอิทธิพลอะไรมากมายแล้ว และการ